ป๊าดหลายเดือนแล้วไปมาไล่มือนี่มาคักเด้อมาสั่นระยองแม่
มา มาค่ะเก็บค่ะเดี๋ยวถอด
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวสิมาเก็บให้หยังบ้านเดี๋ยวขอบคุณ เอฟ ซี เป็นอยู่นั่นนะสาธุขอบคุณที่มากินมาท่าน้ำเด้ออาให้แน่เหนียว
ทีละอันทีละอัน
สร้างประโยชน์ให้แน่นี่ ไม่ได้จะกินไร ลูกเก็บไว้ไม่ได้จะกิน
งามงามประจำขอบคุณแม่มนค่ะบ้านหักน้องสแตมจ้า
เอาไหนคนแรกอะ แม่มวลบ้านทางน้องสแตมนะครับมาระยองวันนี้ปังมากโอ้ย พี่น้องได้มาไล่ในแบบหลายๆปีเพราะว่าตาเกาออกงานมีแต่ลูกๆได้คุณพ่อบ่ใครได้บันไดเขาให้คุณลูกเบิร์ด
แม่ขวัญระยองแม่หักน้องยูร
ขอีบคุณแม่ฮักบ้านน้องยูรีนะ
อุ้ยเปิดไปงานมันเกิดดูว่า ไปอยู่ครับ
อืมเอา
แม่แอวขอนแก่นแม่หักน้องยูรีป้าขอนแก่นกับน้ำมาบ่
ขอบคุณครับแม่แอลแม่แอล นำมาโอ้ฮาร์ดบิส
เออ
ฮาร์ดบิส
ฮาร์ดบีทวาเลนไทน์นะคะ แม่อั๋นปะฮะแม่อั๋นด้อมหลังบ้านน้องซีแกรม
แม่อ่านด้อมหลังบ้านน้องสีแครม
นะคะ น่ารักมาก
อืม
แล้วก็บ้านฮักผอยบฟินจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ของ ไอเดียวก็ได้นะ ไอเดียวก็ได้อันนี้ไม่ใช่ไอเดียวนะไอเดียว
น่าจะเอฟ ซีน้องซี เอฟ ซี น้องซีแกรมขอบคุณนะคะ
ฟ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อุ้ยเดี๋ยวเป็นพวงพวงแรกเลยด้วยนี่
สิบใบนะ
อ่าขอบคุณมากค่ะลุก
กิโลไม่หมด
แค่ผูกไปเลย
ขอขอขอเปลี่ยนขอบคุณพี่น้องเด้อทีมได้มาไล่ได้มาได้ก็ดีใจที่กับพี่น้องว่าจะมีงานเราจะมีการเอินใส่เอินหาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม น่ารับคะแนนเงินหมื่นนอนตื่นเงินเสียบนเฮียนได้จ้าสาธุ
บาสวันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
จาก
จากนะครับผมแม่ขวัญเรือนครับผมจากแม่แม่สุคนแหละครับผมแม่แม่สุคนนำนะครับ
จากแม่ขวัญเรือนนะ ใช่ครับ บาสมีหอดทองคำ
ป้าจะผมก็
นี่
ขอบคุณหลายๆครับ
มีหอดทองนะฮะ ข้างหลังนะนี่ใช่ไหม จะเบิ่ง
นี่ นี่
ป๊าดยูริ ทำถึงมากแม่แม่
บ่แม่ขนมเตี๋ย ขนมทองได้นี่
<laughs> บอบออันนี้แหวนนี่ นี่นะฮะอันนี้มาอะไรจากแม่ขวัญระยองนะครับอันนี้ฟ้าแบ่งหาลอย มูลค่ารวมๆเกือบแสนไม่ใช่แค่แสนคุณจีนี่ <laughs> บาท นี่ค่ะ
เซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์
Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบนึง Happy birthday to you Happy birthday แม่หอบ เหนื่อยค่ะ
นี่นะครับแม่แม่คือจากระยองมาเซอร์ไพรส์น้องนะครับ
you
ขอบคุณครับ
อายุสิบเจ็ดขวบ
ปังๆนะลู ก ปังๆนะลูก
นี่นะฮะ
คนหูผู้ใคร อยากกินเค้กเด้เมื่อไหร่ก็ไม่ได้กิน
รูปหล่อมาก รูปหล่อมาก คนถ่ายก็หล่อเอา
พูดได้ไทย
<laughs>
เอาเค้กลูกไปอีก เอาเค้กไปแบ่งพี่ๆกินเด้อลูก
นี่นะครับ
บักลาถือเอาเค้กลูก
แม่ผมมาเสื้อร์ไผ่หลังเวทีนะครับ
เอาใส่ถุง
มาลายเงินมาแล้วก็มีทอง เยอะมาก